การหายใจอย่างถูกวิธี ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ทุกวันนี้ มีหลายสาเหตุที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกเครียดได้ เมื่อเรารู้สึกเครียด เราจึงต้องหาวิธีในการคลายความเครียดนั้นออกไป วิธีการคลายเครียดก็มีหลายวิธีด้วยกัน น้องๆเชื่อไหมครับว่ามีวิธีง่ายๆ ที่เราสามารถทำได้ทันที นั่นก็คือการหายใจนั่นเอง การหายใจที่ส่งผลดีคือการหายใจด้วยท้อง โดยการหายใจต้องอาศัยกล้ามเนื้อ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆครับ ได้แก่ หนึ่ง กล้ามเนื้อรอบทรวงอก คือกล้ามเนื้อระหว่างซี่โครง และกล้ามเนื้อที่ใช้ยกไหล่ยืดออก สอง กล้ามเนื้อกระบังลม ซึ่งอยู่ระหว่างทรวงอกกับช่องท้อง การใช้กล้ามเนื้อกระบังลม เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับ เพราะมันอยู่ในช่องท้องของเรานั่นเอง การหายใจด้วยช่องท้องจะทำให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น จะส่งผลดีต่ออารมณ์และจิตใจอย่างมาก และยังช่วยให้คลายเครียดได้อีกด้วย น้องๆพอรู้ข้อมูลคร่าวๆไปแล้วนะครับ งั้นเรามาเตรียมตัวฝึกหายใจอย่างถูกวิธีกันดีกว่าครับ เพียงสามขั้นตอนง่ายๆเท่านั้น หนึ่ง หายใจเข้าออกลึกๆ สบายๆ โดยให้หายใจออกยาวกว่าหายใจเข้านะครับ โดยน้องๆไม่ต้องเกร็งมากนะครับ ในขั้นตอนนี้น้องๆอาจจะใช้การนับเลขเป็นตัวช่วย ในการกำหนดจังหวะการหายใจได้นะครับ สอง ให้สังเกตช่องท้อง เมื่อเราหายใจออกยาวๆ ให้ท้องแฟบลง เมื่อหายใจเข้าลึกๆ ให้ช่องท้องพองออก ซึ่งเราจะใช้การนับเลขช่วยในการกำหนดจังหวะการหายใจเข้าออก หายใจเข้าให้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้นไว้ถึง หนึ่ง สอง หายใจออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิธีการหายใจแบบนี้ เราจะรีดลมที่ค้างอยู่ในปอดออกไปได้มาก เมื่อหายใจเข้าครั้งต่อไป เราจะได้อากาศบริสุทธิ์เข้าไปในร่างกาย จึงเป็นที่มาของการฝึกหายใจออกให้ยาวขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ สาม เมื่อเราฝึกหายใจด้วยช่องท้องไปแล้ว ให้เราหายใจสบายๆ ไม่ต้องเกร็งนะครับ เพราะถ้าเกร็งมาก ร่างกายก็จะเกร็งไปด้วย เริ่มแรก ให้เอามือวางไว้ที่อกและท้อง สังเกตว่าเราหายใจถูกต้องหรือไม่ ควรนั่งในท่าที่สบายและผ่อนคลาย อย่าให้ไหล่เกร็ง จากนั้นหายใจเข้าออกยาวๆสักสามครั้งก่อน เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันนะครับ อย่าลืมนะครับ หายใจเข้าลึกๆ กลั้นสั้นๆ ออกยาวๆ หายใจเข้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง หายใจออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หายใจเข้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง หายใจออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หายใจเข้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กลั้น หนึ่ง สอง หายใจออก นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลองไปฝึกกันนะครับ สำหรับจังหวะลมหายใจก็แล้วแต่บุคคล เพราะแต่ละคนก็มีสภาพร่างกายต่างกัน ซึ่งเราสามารถฝึกช่วงก่อนเข้านอนในทุกๆวัน วันละ แปดถึงสิบ ลมหายใจ เมื่อคล่องแล้วก็สามารถฝึกในท่านั่งต่อไปได้ และทำทุกครั้งที่นึกขึ้นได้นะครับ เมื่อเราฝึกจนเคยชินแล้ว ก็จะส่งผลดีต่อสติปัญญาอารมณ์ความคิดสร้างสรรค์ และความเครียดก็จะหายไป น้องๆพอจะรู้แล้วนะครับ ว่าเราควรจัดการกับอารมณ์ความเครียดได้อย่างไร เพียงเท่านี้เราก็มีชีวิตที่ดีขึ้น และมีความสุขแล้ว